สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอัปเดตแปลงที่ดินบ้านสวนคลอง สิบสี่ นะครับพิกัดอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีครับตัวนี้โซน B เราล้อมรั้วคาวบอยเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับเรามาอัปเดตแปลงที่ดินครับตัวนี้ ถมดินเรียบร้อยล้อมรั้วคาวบอยเรียบร้อยนะครับตอนนี้แปลงโซน B เราจะแบ่งเป็นแปลงละสองร้อยตารางวาและก็แปลงละหนึ่งไร่ครับถ้าสนใจก็ต่อมาได้เลยครับแปลงนี้เราเปิดผ่อนนะครับเปิดผ่อนฟรีดอกเบี้ยสามปีเลยนะครับ นี่ครับคุณลูกค้าสนใจแปลงนี้ก็จะมีหน้ากว้างอยู่ประมาณประมาณสามสิบแปดลึกอยู่ประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบสาม เมตรครับหน้าถ้าเป็นแปลงละสองร้อยตารางวาก็จะประมาณสิบแปดเมตรต่อแปลงครับหน้ากว้าง ก็สวยงามมากนะครับ นี่ครับบรรยากาศช่วงนี้ช่วงหกโมงเย็นนะครับยามเย็นลมเย็นสบายครับนี่เราหน้าหน้าแปลงเราจะหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมากแล้วก็ถนนเป็นถนนหินคลุกเรียบร้อยนะครับ ห่างจากถนนเลียบคลองสิบสี่ฝั่งตะวันตกเพียงแค่ห้าสิบเมตรครับ ขี่รถเข้ามาก็ถึงหน้าแปลงเลยครับนี่ใกล้มากครับสะดวกสบายมากแปลงที่ดินเราก็สามารถถนนหน้าเลียบคลองสิบสี่ก็สามารถทะลุบอกสระบุรีได้ครับไม่กี่กิโลก็ใกล้สนามกอล์ฟสองสนามกอล์ฟนะครับสนามกอล์ฟอาทิตยาสนามกอล์ฟกาตาร์ครับนี่ครับสวยงามมาก แล้วก็ไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับคุณลูกค้าสนใจติดต่อผมมานะครับอาร์ตครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด สี่ แปด แปด ศูนย์นะครับ ฟรีดอกเบี้ยนะครับสามปีผ่อนไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะครับ หาไม่ได้อีกแล้ว แล้วก็รั้วคาวบอยล้อมรั้วทุกแปลงครับคุณลูกค้ารีบติดต่อมานะครับสวัสดีครับ